ช่วยป้องกันฟันผุได้หรือไม่เล็กหญิงนะ
ค่ะ
บางหลายท่านเนี่ยมีความเชื่อกันเล็กชายก็เชื่ออย่างนั้นนะสมัยก่อนเชื่อว่า
ช่วยได้ใช่ไหม
การ อมเกลือบ้วนเกลือทุกวันเนี่ยช่วยป้องกันฟันผุหรือรักษาฟันผุได้แต่จริงๆแล้วสรุปออกมาแล้วเนี่ย เกลือเพียงแต่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากแล้วก็ช่วยทำชะล้างความสะอาดสิ่งสกปรกเศษอาหารเนี่ยได้
ค่ะ
แต่ไม่สามารถป้องกันฟันผุได้ฮะไม่อยากให้เพื่อนๆเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันฟันผุคือ
ค่ะ
แปรงฟัน นะฮะ วันละ3 ครั้งยิ่งดีเลยถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยเช้าเย็น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ใช้ไหมขัดฟันนะฮะบ้วนปากทุกครั้งที่ทาน
ค่ะ ค่ะ
อาหาร
แล้วก็หาหมอทุก6 เดือน
แล้วก็ในส่วนของถ้าฟันผุฟันอะไรเนี่ยเรารีบไปหาหมอดีกว่าเพื่อให้เขาอุดซะอะไรซะ
อืม แต่เขาช่วยบรรเทาแก้ปวดได้
ช่วยได้เวลาปวดมากๆเราอมเกลือเนี่ยช่วยได้บ้างแล้วก็หลังจากนั้นรีบไปหาหมอนะฮะเกลือ
ค่ะ
รักษาให้ถูกฟันเราก็จะอยู่กับเรานั้นตราบนานเท่านานครับ
ค่ะ